บางคนรอทั้งชีวิตแค่ให้ลูกลุกขึ้นเดิน แต่สุดท้ายเขาก็จากไปโดยที่ลูกยังนั่งอยู่ที่เดิม
ตอนที่หนึ่ง บ้านหลังเกษียณที่ไม่มีเสียงหัวเราะ เสียงนาฬิกาแขวนในบ้านหลังเล็กๆ ดังขึ้นทุกชั่วโมง เหมือนเตือนว่า เวลายังเดินไปข้างหน้า แม้คนในบ้านจะหยุดอยู่ที่เดิม บ้านหลังนี้เคยมีเสียงหัวเราะของเด็กชายตัวเล็กๆ วิ่งเล่นรอบโต๊ะอาหาร มีแม่ตะโกนไล่ ระวังเลื่อนลูก เดี๋ยวแม่จับไม่ทัน เสียงนั้นเคยก้องอยู่ในหัวของใครหลายคนที่แวะมาเยี่ยมบ้านนี้เมื่อสิบปีก่อน แต่วันนี้ เสียงนั้นไม่มีแล้ว เหลือเพียงเสียงถ้วยกาแฟกระทบจานรองเบาๆ กับเสียงหายใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อแม่ แม่วัยเกษียณที่เคยทำงานโรงพยาบาลมาเกือบ สี่สิบ ปี เคยตื่นตีห้า ออกบ้านตีห้าครึ่ง กว่าจะได้กลับบ้านก็เกือบสามทุ่ม ตอนนั้นเธอบอกตัวเองทุกวันว่า อดอีกหน่อย เพื่ออนาคตของลูก ลูกชายคนเดียวของเธอ คือทุกเหตุผลของชีวิต เธอไม่เคยซื้อเสื้อใหม่ให้ตัวเองมาหลายปี เพราะอยากเก็บเงินให้ลูกเรียน แม้เพื่อนร่วมงานจะไปเที่ยวต่างประเทศ เธอก็ปฏิเสธทุกครั้ง ไว้เกษียณก่อนนะ จะได้ไปกับลูก แต่วันที่เธอเกษียณ ลูกชายกลับไม่ได้ไปไหนด้วยกัน เขายังอยู่ในห้องเดิมกับคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าๆ ที่แม่ซื้อให้ตอนปีสุดท้ายของมหาวิทยาลัย แม่ ผมยังไม่พร้อมสมัครงานนะ ขอพักก่อน เธอพยักหน้าเหมือนเข้าใจ แต่ในใจเสียงนาฬิกาก็ดังขึ้นอีกครั้ง พัก พักนานเท่าไหร่กันนะลูก เดือนแล้ว เดือนเล่า แม่เริ่มชินกับภาพลูกนอนจนสาย ลุกขึ้นมากินข้าว แล้วกลับไปอยู่ในห้อง เธอไม่บ่น ไม่ด่า ไม่ตี เพราะกลัวลูกจะหายไปจากชีวิต เหมือนที่เธอเห็นจากข่าว บางวัน เธอต้มแกงจืดแล้วเอาไปวางหน้าห้องลูก เธอพูดเบาๆ กินข้าวหน่อยนะลูก ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงเปิดเกมดังลอดออกมา แม่ไม่ได้ร้องไห้ทันที แต่ตอนเธอล้างถ้วยในอ่างน้ำ น้ำตาก็ไหลลงไปพร้อมฟองสบู่ เวลาผ่านไปหลายปี เพื่อนร่วมงานของแม่บางคนเริ่มไปต่างจังหวัด ใช้ชีวิตหลังเกษียณกับสามีบ้าง กับหลานบ้าง แต่แม่คนนี้ยังอยู่บ้านเดิมกับลูกที่ยังพักอยู่ เธอเคยแอบคุยกับเพื่อน เขายังหางานไม่ได้หรอก ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี เพื่อนบางคนมองด้วยสายตาเห็นใจ บางคนเงียบ เพราะรู้ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเศรษฐกิจอีกแล้ว ค่ำวันหนึ่ง แม่มองเงินในสมุดบัญชีมีอยู่เพียงพอแค่ไม่กี่เดือน ถ้าไม่มีรายได้เพิ่ม เธอคิดจะขายของเล็กๆหน้าบ้าน ขนม น้ำดื่ม ผักจากสวนหลังบ้าน เธอตั้งโต๊ะพับเล็กๆ แล้วเขียนป้าย ของแม่ทำเองนะจ๊ะ เด็กในซอยแวะมาซื้อบ้าง ยิ้มให้บ้าง แม่ยิ้มตอบ เหมือนจะสดใส แต่เมื่อหันกลับเข้าบ้าน สายตาเธอสะดุดที่ประตูห้องลูกที่ยังปิดสนิท เธอคิดในใจ แม่อยากเห็นลูกออกไปยืนในแสงแดดบ้าง แต่เธอพูดออกไปว่า แม่จะไม่เร่งแล้วนะลูก แค่ให้รู้ว่าแม่ยังอยู่ตรงนี้ คืนนั้นฝนตกทั้งคืน เสียงฝนดังรัวบนหลังคาเก่าๆที่เริ่มผุ แม่ลุกขึ้นมาปิดหน้าต่างในครัว เหลือบเห็นไฟห้องลูกยังเปิดอยู่ เธอเดินไปเคาะเบาๆ ยังไม่นอนเหรอจ้ะลูก กำลังเล่นอยู่แม่ไม่ต้องยุ่งหรอก เสียงตอบกลับสั้นๆ แม่ยืนนิ่งอยู่หน้าประตู ก่อนพูดเบาๆว่า งั้นแม่ไปนอนก่อนนะ ฝันดีลูก คืนนั้นเธอนอนไม่หลับ ในความมืด เธอคิดถึงตอนที่ลูกยังเด็ก ตอนที่ลูกป่วย เธอเฝ้าไม่ห่าง ตอนที่ลูกสอบตก เธอปลอบว่า ไม่เป็นไร แม่เชื่อว่าลูกเก่ง ตอนนี้เธอยังพูดแบบนั้นไม่ได้อีกแล้ว เธอแค่ภาวนา ขอให้ลูกอยากลุกขึ้นสักวัน เพราะเธอเริ่มรู้แล้วว่า เวลาไม่รอใคร และแม่ก็ไม่ได้อยู่ตลอดไป ตอนที่สอง แม่เริ่มวาง แต่หัวใจยังไม่ปล่อย รุ่งเช้าวันหนึ่ง เสียงนาฬิกาแขวนที่ผนังดังขึ้นเหมือนเดิม ติ๊กตอก ติ๊กตอก แต่คนในบ้านกลับไม่ได้ยินเสียงนั้นอีกต่อไป แม่ตื่นเช้าเหมือนทุกวัน ล้างหน้า แปรงฟัน เตรียมอาหารเช้า ข้าวต้มหมูใส่ขิงหอมๆที่ลูกเคยชอบตอนยังเรียนอยู่ปีหนึ่ง เธอตักแบ่งใส่ชามสองใบวางไว้บนโต๊ะหินอ่อนหน้าบ้าน อีกใบเธอถือไปวางหน้าห้องลูก แม่ทำข้าวต้มไว้แล้วนะลูก มากินด้วยกันสิ เสียงในห้องเงียบเหมือนเดิม แม่ถอนหายใจเบาๆ แล้วเดินกลับไปนั่งกินคนเดียว หลังจากนั้นไม่นาน แม่เริ่มพยายามหางานอดิเรกทำ เธอปลูกต้นไม้ ปลูกพริก ตะไคร้ และทำพวงกุญแจขายในเพจเล็กๆ มีคนมาซื้อบ้างเล็กน้อย เธอยิ้มเวลามีข้อความเด้งขึ้นว่า โอนแล้วนะคะ รอยยิ้มนั้นไม่ใช่เพราะได้เงิน แต่เพราะมันทำให้เธอรู้สึกว่า แม่ยังมีประโยชน์อยู่ วันหนึ่ง เพื่อนเก่ามาหา แกไม่เบื่อเหรอ อยู่บ้านเฉยๆน่ะ แม่ยิ้มบางๆ แล้วตอบ ไม่หรอก แค่เห็นลูกอยู่บ้านด้วยก็พอแล้ว แต่ในใจเธอรู้ว่าอยู่บ้านของลูกไม่ได้หมายถึงอยู่กับแม่ มันแค่อยู่ใต้หลังคาเดียวกัน
ค่ำวันหนึ่ง แม่เดินออกมาดูดาวที่สนามหน้าบ้าน แสงดาวเล็กๆ ระยิบระยับบนฟ้า เธอคิดในใจว่าชีวิตแม่ก็เหมือนดาว อยู่ตรงนี้มานาน แต่ไม่มีใครมอง ข้างในบ้านเสียงเกม เสียงหัวเราะจากหน้าจอยังคงดัง เธอมองผ่านหน้าต่าง เห็นเงาลูกชายในแสงสลัวของจอคอมพิวเตอร์ เธอพูดกับตัวเองเบาๆ อย่าโกรธเขาเลย เขาแค่ยังไม่เจอแสงของตัวเอง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว แต่เธอยังยิ้ม เพราะไม่อยากให้หัวใจกลายเป็นหิน เช้าวันรุ่งขึ้น เธอเริ่มลองไม่เรียกลูกมากินข้าว ลองไม่ตักกับข้าวเผื่อ ลองไม่เปิดประตูห้องลูก ลองเงียบเพื่อดูว่าลูกจะได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองไหม แต่เงียบไปหลายวันก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยน ลูกยังอยู่ในโลกเดิม โลกที่ไม่มีแม่ต้องพูดว่า รีบกินข้าวนะลูก แต่มีแม่ที่นั่งรออยู่ตรงโต๊ะเงียบๆทุกมื้อ
วันหนึ่ง แม่ไปตลาดคนเดียว เธอเจอแม่อีกคนกำลังคุยกับลูกชายที่มาช่วยถือของ เสียงหัวเราะของคู่นั้นดังลอดออกมา แม่มองภาพนั้นด้วยความสุข และเจ็บ เธอไม่ได้อิจฉา แค่คิดว่า แม่คนนั้นคงโชคดี เธอกลับบ้านในตอนบ่าย หยิบกระเป๋าเงินออกมา นับแบงค์ที่เหลือ ยังพออยู่ได้อีกสักพัก แต่ใจเธอรู้ว่า ชีวิตแม่ที่เหลืออยู่ ไม่ได้อยู่ได้นานแบบเงินในกระเป๋า คืนนั้นเธอเขียนจดหมาย จดหมายที่เธอไม่รู้จะให้ลูกเมื่อไหร่ ตัวหนังสือสั่น แต่ใจชัด ลูกจ๋า แม่ไม่ได้อยากให้ลูกรีบสำเร็จ แม่แค่อยากให้ลูกลองเดิน แม่รู้ว่าชีวิตมันเหนื่อย มันกลัว แต่ถ้าไม่เริ่มตอนนี้ ลูกจะเหนื่อยกว่าที่คิด แม่อาจไม่ได้อยู่ดูตอนลูกสำเร็จ แต่แม่อยากเชื่อว่า สักวันลูกจะลุกได้ด้วยหัวใจของตัวเอง รักลูกเสมอ แม่ เธอพับเก็บไว้ในลิ้นชักโต๊ะ และไม่เคยเปิดอีกเลย หลายเดือนผ่านไป ลูกชายเริ่มพูดกับแม่สั้นลง แม่ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมดูเอง แต่คำว่าดูเองของเขาหมายถึงดู YouTube เล่นเกม และเลื่อนหน้าจอมือถือทั้งวัน แม่เงียบ เพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่าคำพูดไม่ช่วยอะไรอีกต่อไป วันหนึ่งเธอเดินออกไปซื้อนมที่ร้านหน้าปากซอย อากาศร้อนจัด เธอหน้ามืดล้มลงตรงฟุตบาท มีคนแถวนั้นช่วยพาส่งโรงพยาบาล หมอบอกว่า ความดันสูง ต้องพักผ่อน ห้ามเครียด เธอยิ้มอ่อนๆ แล้วพูดว่า แม่ไม่ได้เครียด แค่คิดถึงลูก เธอนอนโรงพยาบาลสามวัน ลูกไม่มาเยี่ยม เพราะไม่รู้ข่าว จนพยาบาลโทรไปบอก ลูกตอบสั้นๆว่า เดี๋ยวดูอีกที แม่ฟังแล้ว ยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มเพราะไม่เสียใจ แต่เพราะเจ็บจนไม่รู้จะร้องยังไงอีกแล้ว วันที่แม่กลับบ้าน เธอเดินช้าลงกว่าก่อนหน้านี้ หัวใจเธอเริ่มเหนื่อย แต่ยังพยายามวาง เพราะเธอรู้ว่า การวางลูก ไม่ใช่การทิ้ง แต่มันคือการยอมรับว่า แม่ไม่สามารถยกชีวิตของลูกไว้บนบ่าของแม่ได้ตลอดไป คืนนั้นเธอนอนหลับยาว และไม่ฝันเลย ตอนที่สามวันที่แม่เริ่มหายไปทีละนิด เช้าวันหนึ่ง เสียงไก่ขันปลุกบ้านทั้งซอย แต่ในบ้านหลังนั้นไม่มีเสียงฝีเท้าแม่เดินอยู่ในครัวเหมือนเคย ลูกลืมตาขึ้น เห็นว่าข้าวต้มไม่อยู่บนโต๊ะ เขาหงุดหงิดนิดๆ เดินไปเคาะประตูห้องแม่เบาๆ แม่แม่ยังไม่ตื่นเหรอ ไม่มีเสียงตอบ เขาเปิดประตูเข้าไป เห็นแม่ยังนอนนิ่ง ห่มผ้าถึงอก มีเพียงเสียงหายใจเบาๆ มือของแม่เย็นเฉียบกว่าทุกวัน เขาตกใจรีบเรียกรถพาแม่ไปโรงพยาบาล หมอบอกว่า โรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ต้องเฝ้าดูอาการใกล้ชิด ลูกยืนนิ่ง น้ำตาซึม ไม่รู้จะพูดอะไรดี เพราะตั้งแต่จำได้ เขาไม่เคยกอดแม่แน่น ๆ มานานแล้ว
หลังจากวันนั้น แม่กลับมานอนพักที่บ้าน ทุกย่างก้าวของเธอช้าลง เธอเริ่มหลงลืมบางสิ่ง ลืมเปิดแก๊ส ลืมเก็บยา บางครั้งนั่งเหม่ออยู่ตรงม้านั่งหน้าบ้านนานนับชั่วโมง ราวกับจิตใจลอยอยู่ไกลจากที่ตรงนี้ เธอมองต้นมะลิที่ปลูกเองแล้วพูดเบาๆ อีกไม่นานคงได้ไปอยู่กับพ่อแล้วมั้ง คืนนั้นลูกเดินผ่านห้องแม่ เห็นไฟยังเปิดอยู่ เขาแง้มประตูเข้าไป เห็นแม่เปิดลิ้นชัก หยิบกระดาษจดอะไรบางอย่าง เขาไม่ได้สนใจนัก แค่คิดว่าแม่คงเขียนบันทึกประจำวัน แต่สิ่งนั้นคือจดหมายลาตายที่แม่เขียนไว้เงียบๆ ถ้าวันหนึ่งแม่ไม่อยู่แล้ว ขอให้ลูกอย่าโทษตัวเอง แม่แค่เหนื่อยกับการรอ รอให้ลูกลุกขึ้นมาใช้ชีวิต รอให้ลูกยิ้มกับโลกใบนี้อีกครั้ง รักลูก แม้ในวันที่แม่ไม่อยู่แล้ว เธอพับใส่ซอง วางไว้ใต้หมอน หลายวันต่อมา แม่เริ่มเดินไม่ไหว ต้องมีคนพยุง ลูกเริ่มรู้สึกผิด แต่ก็ยังไม่รู้จะเริ่มตรงไหน อยากพูดคำว่า แม่ ผมขอโทษ แต่พอเห็นแม่ยิ้มอ่อนๆ คำพูดทั้งหมดกลับกลืนหายไป วันหนึ่ง เขาพาแม่ไปวัดใกล้บ้าน แม่ยืนมองพระอาทิตย์ตกหลังพระอุโบสถ เธอพูดเสียงแผ่วเบา แสงสวยนะลูก แม่คงไม่ได้เห็นอีกนาน เขาหัวเราะเบาๆ พูดอะไรอย่างนั้น แม่ก็อยู่กับผมสิ แม่ไม่ตอบ แค่ยิ้มจางๆ แล้วหันไปสวดมนต์ คืนนั้น แม่ขอให้ลูกเปิดเพลงเก่าที่เธอชอบ เพลงแสงสุดท้ายของวัน ของนักร้องรุ่นเก่า เธอฟังเพลงนั้นจนจบ แล้วยกมือขึ้นลูบหัวลูกเบาๆ แม่อยากให้ลูกสู้กับชีวิตนะ อย่าปล่อยให้เวลาเอาชีวิตลูกไปเหมือนที่มันเอาแม่ไป ลูกน้ำตาไหล แต่ยังไม่เข้าใจคำพูดนั้นทั้งหมด ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา แม่เริ่มพูดน้อยลง และกินข้าวได้น้อยลง วันหนึ่งตอนเย็น ลูกเดินเข้าไปดูเห็นแม่หลับเงียบ เขาเอื้อมมือจับ มือแม่เย็นเฉียบ เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น แม่จากไปในบ้านหลังเดิมที่ลูกเคยวิ่งเล่นตั้งแต่เล็ก ไม่มีเสียงเรียกตอนเช้า ไม่มีข้าวต้มหมูหอมๆ ไม่มีมือที่คอยลูบหัวเวลาเหนื่อยอีกแล้ว แต่สิ่งที่ยังอยู่คือจดหมายใต้หมอน ลูกเปิดอ่านทีละบรรทัด ตัวหนังสือสั่นๆ จากปลายมือแม่ ทุกคำเหมือนมีน้ำหนักเท่าภูเขา เขานั่งนิ่งอยู่นาน แล้วร้องไห้เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี หลังงานศพ บ้านทั้งหลังเงียบสนิท ไม่มีเสียงจาน ไม่มีเสียงหม้อ ไม่มีเสียงแม่เรียก แค่ลมพัดผ่านม่าน ก็เหมือนเสียงของแม่ยังอยู่ตรงนั้น ลูกเดินไปเปิดประตูห้องแม่ บนโต๊ะยังมีพวงกุญแจที่แม่ทำไว้ มีป้ายเขียนว่า อย่าลืมกุญแจชีวิตของลูกนะ เขาถือมันไว้แน่น ราวกับจะขอให้เวลาย้อนกลับได้
วันต่อมาเขาเริ่มจัดห้องแม่ หยิบกล่องยา หนังสือ ใบเสร็จ และพบจดหมายอีกฉบับในลิ้นชัก ลูกจ๋า ถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว อย่าหยุดใช้ชีวิต อย่ากลัวการเริ่มต้น แม้ไม่มีแม่อยู่ข้างๆ แม่อยากเห็นลูกยืนได้ด้วยหัวใจของตัวเอง แม้แม่จะไม่ได้อยู่ตรงนั้น แม่จะเฝ้ามองอยู่บนฟ้าเสมอ เขานั่งร้องไห้จนฟ้าสว่าง วันนั้นเขารู้แล้วว่า แม่ไม่ได้หายไป แม่เพียงกลับไปอยู่ในหัวใจลูกตลอดกาล ตอนที่สี่ วันที่ไม่มีแม่ และลูกไม่เคยยืนได้ด้วยตัวเอง หลังวันเผาศพแม่ บ้านหลังเดิมกลายเป็นที่ว่างเปล่า เงียบจนได้ยินเสียงนาฬิกาเดินทีละวินาที ลูกนั่งมองเก้าอี้ไม้ตัวเก่าหน้าบ้าน ที่แม่เคยนั่งร้อยพวงมาลัยทุกเช้า เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า ฟ้ายังเหมือนเดิม แต่โลกของเขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
บ้านที่ไม่มีเสียงของแม่ ในครัวมีขวดแก้วใส่กาแฟที่เปิดค้างไว้ แม่เคยพูดเสมอว่า อย่าให้กาแฟหมดก่อนเวลาเช้า มันเหมือนชีวิตที่หมดก่อนตั้งใจ ลูกหยิบขวดนั้นมาดมเบาๆ กลิ่นกาแฟหอมเหมือนเดิม แต่ไม่มีใครอยู่ชงให้แล้ว เขานั่งนิ่งมองถ้วยที่แม่เคยใช้ หยิบมันขึ้นมา แต่เผลอทำตก ถ้วยแตกกระจายเหมือนหัวใจของเขาเอง แม่ ผมขอโทษ คำที่ไม่เคยพูดออกจากปาก กลับหลุดออกมาพร้อมน้ำตา แต่ตอนนี้ไม่มีใครได้ยินอีกแล้ว หลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์ เขาตัดสินใจจะหางาน เพื่อนบ้านเห็นก็ตกใจ เพราะไม่เคยเห็นเขาตื่นเช้าขนาดนี้ เขาพยายามเขียนใบสมัคร แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ชีวิตที่ไม่เคยต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง มันเหมือนเครื่องจักรที่ไม่เคยถูกเปิดมานาน เขานั่งมองจดหมายสมัครงาน แล้วเผลอร้องไห้อีกครั้ง เพราะคิดได้ว่า ถ้าแม่ยังอยู่ แม่คงเดินมาดูเงียบๆแล้วพูดว่า ดีมากลูก เริ่มต้นสักที แต่ตอนนี้ไม่มีเสียงนั้นอีกแล้ว เพื่อนๆในวัยเดียวกันต่างมีครอบครัว บางคนทำงานมั่นคง บางคนเปิดร้าน บางคนมีลูกแล้ว เขาเป็นเพียงคนเดียวที่ยังอยู่กับบ้านเก่าๆ และความทรงจำของแม่
เวลาเดินผ่านตลาด แม่ค้าหลายคนยังถาม แม่ไปไหนล่ะลูก ไม่เห็นมาหลายวัน เขาตอบไม่ได้ ได้แต่ยิ้มแล้วเดินหนี เพราะแค่ได้ยินคำว่าแม่ ก็เหมือนมีมีดบางๆกรีดใจอีกครั้ง
เย็นวันหนึ่ง ขณะจัดของในบ้าน เขาเจอกระเป๋าผ้าของแม่ ข้างในมีเงินแบงค์ร้อยเก็บไว้อย่างเรียบร้อย พร้อมกระดาษใบเล็กๆ ที่เขียนว่า ไว้ให้ลูกซื้อน้ำ เวลาไปสมัครงานนะลูก เขาร้องไห้จนพูดไม่ออก มือสั่น ไม่กล้าใช้เงินนั้นเลย เพราะมันไม่ใช่เงินธรรมดา แต่มันคือรักสุดท้ายของแม่ แม้เขาจะพยายามเริ่มชีวิตใหม่ แต่ความเสียใจมันใหญ่เกินไป เขาหางานได้แป๊บเดียวก็ลาออก ทุกครั้งที่เจอปัญหา เขาจะได้ยินเสียงแม่ในหัว แต่ไม่รู้จะทำยังไงให้แม่ภูมิใจจริงๆ คืนหนึ่ง เขาฝันเห็นแม่ยืนอยู่ริมประตู แม่ยิ้มอ่อนๆเหมือนเดิม เธอพูดว่า ลูกต้องยืนด้วยขาของตัวเองนะ แม่ช่วยไม่ได้แล้ว เขาสะดุ้งตื่นทั้งน้ำตา นั่งนิ่งจนฟ้าสาง แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ ผมจะพยายามครับแม่ ถึงจะช้า แต่ผมจะเริ่ม
เขาเริ่มออกหางานอีกครั้ง แต่สุขภาพทรุดลงจากความเครียด สุดท้าย เขาล้มลงในห้องเดียวกับที่แม่จากไป เพื่อนบ้านพามาส่งโรงพยาบาล หมอบอกว่า ร่างกายขาดสารอาหารและภาวะซึมเศร้าเรื้อรัง เขานอนเงียบๆ มองเพดานสีขาว คิดถึงคำพูดแม่อีกครั้ง อย่าปล่อยให้เวลาพรากชีวิตไปก่อนตั้งใจ แต่มันสายเกินไปแล้ว คืนสุดท้ายในโรงพยาบาล เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเบาๆ เขาเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งในความฝัน แม่เดินมาหา ยิ้มอ่อนเหมือนเดิม เธอพูดว่า แม่อยู่ตรงนี้ ลูกไม่ต้องกลัวแล้ว เขายื่นมือไป แต่ไม่ถึง ภาพนั้นค่อยๆเลือนหายไป เหมือนหมอกในตอนเช้า เช้าวันถัดมา เขาหยุดหายใจอย่างสงบ
ในบ้านหลังเก่า มีเพียงจดหมายสองฉบับบนโต๊ะ ฉบับแรก แม่เขียนถึงลูก ฉบับที่สอง ลูกเขียนถึงแม่ในคืนสุดท้าย แม่ครับ ผมเพิ่งรู้ว่าคำว่ารัก ต้องแสดงตอนที่ยังอยู่ ผมพยายามยืนแล้ว แต่ไม่มีมือแม่ให้เกาะอีกแล้ว ขอโทษที่เข้าใจทุกอย่างช้าเกินไป
ลมพัดเบาๆผ่านผ้าม่าน กลิ่นมะลิที่แม่เคยปลูกโชยเข้ามา ราวกับแม่กลับมาทักทายเป็นครั้งสุดท้าย อย่ารอให้วันที่ไม่มีแม่ แล้วค่อยอยากทำให้ท่านภูมิใจ เพราะวันนั้นคุณอาจยืนไม่ได้อีกเลย